คลิปนี้สนับสนุนโดย Codashop นะครับ เติมผ่าน Codashop เนี่ยถูกกว่าเติมเองและบางทีเนี่ยมันก็มีโปรโมชั่นด้วย ลิงก์เติมของผมอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เติมไวทันใจต้อง Codashop เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Lloyd Style นะครับ และมาพบกันในช่วงอัปเดตเมตาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดณเวลานี้นะครับ ก็ห่างหายกันไปสักพักนะครับสำหรับคลิปวิดีโออัปเดตเมตาใช่ไหมครับเนอะเราไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วนะครับ กลับมาครั้งนี้นะครับผมก็จะมาสรุปการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน patch 2.2 ในเกม League of Legends Wild Rift นะครับที่เขาว่ากันว่าเป็น patch ยักษ์ใหญ่นะครับผมโดยในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงไฮไลท์ patch เจาะลึกการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะครับแล้วก็จะมาอัปเดตเมตาให้ฟังกันด้วย ก็หลายๆคนก็อาจจะงงกันอยู่นะครับว่าเมตาปัจจุบันคืออะไร ก็สามารถมาดูกันที่ Lloyd Style ได้นะครับผมชวนเพื่อนกันมาได้ แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ สรุปไฮไลท์ patch 2.2 นะครับ เป็น patch ที่เอาใจสายแท้งนะครับ ใครที่ชอบเล่นแท้งก็ถึงเวลาของคุณแล้ว ก็ตอนนี้นะครับ buff tank มาทำให้เกมมีความหลากหลายมากขึ้น เพราะว่า Wild Rift เนี่ยมันไม่มีเมตาแท้งมานานแล้วนะครับ ปกติก็จะเป็น damage แบบฟัดกันอย่างนัวเลยครับ แท้งมากสุดก็แบบอลิสตานะครับ ซึ่งมันใช้ ulti นะ ตัวอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่ ulti อลิสตาส่วนใหญ่แบบแทบจะยืนไม่ได้เลยตอนนี้ก็มีการ buff ไอเทมแทบจะทุกชิ้นเลยนะที่เป็นแท้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอเมนวอร์มอกอะไรก็แล้วแต่นะครับ คือเต็มไปหมด และข้อ 2 อันนี้โคตรดีเลยนะครับ คือตอนนี้ตัวเกม League of Legends Wild Rift นะครับ สามารถปรับ FPS ได้มากสุดถึง 120 นะครับ บอกได้เลยนะครับว่าโคตรลื่น ถึงแม้ว่าผมจะไปยังไม่ได้ <laughs> คือโทรศัพท์ผมมันแบบสเปคไม่ถึงครับ ดังนั้นก็ต้องโทรศัพท์ดีหน่อยนะครับ ถึงจะใช้ฟังก์ชันนี้ได้ แล้วก็มีอีกอันนะฮะที่สำคัญเลยคือระบบเลือกตำแหน่งครับผม แต่ปัจจุบันเนี่ยยังใช้ไม่ได้ 100% นะครับ เพราะว่ายังแค่ทดลองอยู่ แล้วก็ patch นี้นะครับมีไอเทมใหม่อย่างเช่น Frozen Heart นะครับ Force of Nature แล้วก็ลบตัวของ Adaptive Helm ออกไปนะครับ มีสัญลักษณ์ ping ว่าศัตรูหายนะครับ แต่ว่าเสียใจด้วยนะครับ มันไม่ใช่เครื่องหมายคำถามนะครับ โอ้โห ผมรู้เศร้าเลย คือปกติแล้วเนี่ยไอสัญลักษณ์ ping ว่าศัตรูหายเนี่ยมันไม่ได้ใช้ว่าศัตรูหายนะครับ มันใช้ว่ามึงทำอะไร มึงทำอย่างนี้ทำไม ทำไปเพื่ออะไร อะไรประมาณนั้นนะ <laughs> ก็ไม่มีแล้วก็ลด toxic ไปเยอะนะครับ อันนี้ มาดูรายละเอียด patch กันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะขอพูดถึงเฉพาะที่สำคัญสำคัญเลยแล้วกันนะครับสำหรับอะไรที่ปรับแล้วเหมือนไม่ได้ปรับเนี่ยผมก็จะขอข้ามไปเลย อย่างแรกเลยคือถึงแชมเปี้ยนตัวต่างๆที่ถูก nerf ไปหลายตัวก็จริงครับ แต่ไม่ค่อยกระทบ meta สักเท่าไหร่ แต่จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่กระทบกับรูปเกมอย่างสาหัสโดยเฉพาะในส่วนของการแข่งขันนะครับ นั่นก็คือโอเรนานั่นเองครับ โดน nerf ซะเยอะ คือตอนนี้มันจะไม่ค่อย OP เหมือนแต่เก่าแล้ว แต่อย่างว่านะครับ ตัวเขาเก่งมานานแล้ว ถ้าใครสงสัยว่ายังเล่นได้อยู่ไหม ผมก็ว่ายังเล่นได้อยู่นะ แต่มันอาจจะไม่แบบแบกเวอร์ๆแล้วครับ ขอย้ำฮะว่ายังเล่นได้อยู่นะ เผื่อบางคนบอกว่าเล่นไม่ได้แล้ว ยังเล่นได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าอะไร ได้อยู่อันนี้แปลว่าได้อยู่จริงๆ <laughs> ถัดมาการ nerf ที่ทุกคนล้วนจะเศร้ากันไปนะครับกับแชมเปี้ยน นั่นก็คือ nerf น้องอามูมูครับ ไม่รู้ว่า nerf ทำไม เพราะว่าก็ไม่มีคนเล่นอยู่แล้วนะครับ แต่ผมว่า เดาๆนะ อันนี้เดาๆผมว่าน่าจะ nerf เผื่อตัวโกงครับ เพราะว่า meta tank มันมาใช่ปะล่ะ แล้วแบบถ้าแท้งมาอามูมูมันอยู่เนี่ย ทุกคนมันจะเล่นไม่ค่อยได้ มัน อามูมูมันโหดอ่ะ Riot เหมือนจะรู้ล่วงหน้านะอันนี้ แล้วก็มาต่อกันที่แดเรียสครับ กด ulti แล้วจะไม่มีใครหยุดเขาได้นะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ย เวลาจะสับอย่างเงี้ย แบบคุณง้างแล้วง้างอย่างเงี้ยแล้วจะแบบโดนซีซีแล้วมันจะชะงักไง มันดูตลกนะครับ ตอนนี้ก็สามารถสับได้แล้วครับ ถึงแม้จะมีอะไรเข้าร่างกายเราเราก็ยังสับได้อยู่ดีนะฮะ ปกติแล้วแดเรียสก็จะงุนงิดนะครับ อันนี้ nerf ถือว่าเยี่ยม ถือมาอะไรวะ ถือว่าเยี่ยมครับ ดังกันมันเลยตอนนี้ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ระบบเกมได้ทำการ nerf ADC ทางอ้อมนะครับ โดยการปรับให้แอนิเมชันเนี่ยมันเปลี่ยนไป เพราะปกติเนี่ย ADC อ่ะมันแค่กดค้างใช่ไหมแบบกดเดินค้างอ่ะแล้วก็ตีอ่ะตีรัวๆนะครับ อันนั้นก็เป็น god ได้แล้วครับ แต่ตอนนี้อาจจะต้องใช้ฝีมือสักนิดหนึ่งนะครับผม ต่อมาไอเทมมาใหม่นะครับ Force of Nature มาแทนตัวของ Adaptive Helm นะครับ เป็นไอเทมกันเวทที่ stat และราคาค่อนข้างจะโอเค เพราะว่าบางทีเนี่ย บางตัวละครไม่สามารถจะออกสปิริตวิเศษได้ สปิริตวิเศษเนี่ยต้องอธิบายก่อนว่ามันคืออะไร คือไอเทมกันเวทนะครับ แต่ว่าตัวที่จะออกคุ้มก็คือตัวที่มีความสามารถฟื้นฟูนะ บางตัวมันไม่มีความสามารถฟื้นฟูไง มันเลยออกไม่คุ้ม ก็มาออกตัวของ Force of Nature กันได้นะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง Frozen Heart นะครับ ไอเทมชิ้นโปรดของน้องนาซัตนะครับ ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยความสามารถเวลาเดินเข้าไปใกล้ๆใครนะครับ จะลดความเร็วโจมตีอีกฝ่ายเนี่ย 15% เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเจอตัวตีใกล้เยอะๆนะครับ แล้วเราเป็นแทงค์อ่ะเราเข้าไปใช่ไหมฮะ ก็เหมือนได้ slow หมู่ครับ slow attack speed ฝ่ายตรงข้ามหมู่เลย คือแบบเยี่ยมอ่ะ และต่อมานะครับ อันนี้ไฮไลท์เลย ไฮไลท์ของ patch นี้เลย Sunfire Aegis ครับผม คือเปลี่ยนจากเพิ่มเกราะเป็นลด cooldown นะครับ คือต้องบอกนะฮะ ว่าตัวที่ใช้ skill รัวๆนะครับ คุ้มมากๆนะครับ และตัวแท้ง ตัวอะไรครับ กากัสสิครับ อยู่มาตั้งแต่ patch แรกครับ โอ้โห patch นี้นี่ก็ยังเถื่อนอยู่ดีครับ สรุปไอเทมแท้งตอนนี้ดีกว่านะครับ ไอเทมแท้งทั้งหมดที่ buff มา อย่างแรกเลยที่เพิ่งพูดไปตะกี้ครับ Sunfire Aegis ครับ Omen ไอเทมกัน cri นะครับ เกราะจาก 50 เปลี่ยนเป็น 55 Warmog จาก 650 เป็น 700 อันนี้คือ HP นะครับ เลือดเลือด ต่อมาครับ Thornmail ปรับมาให้ตัว tank CC แล้วก็ได้ผลนะครับ เพราะว่าบางตัวเนี่ยมันออกแล้วมันดูน่าเกลียดเกินไปครับ อย่างเช่นแบบพวก fighter อยู่ๆมาออก Bramble Vest อย่างเงี้ย มันตลกเกินไปครับ เขาก็เลยปรับมาให้ดีๆหน่อยนะฮะ Thornmail ตอนนี้ก็โอเคเลยสำหรับตัวแท้ง มาสรุป meta กันดีกว่าครับ ตอนนี้ไอเทมเจาะเกราะนะครับ Last Whisper ใหญ่ที่มีตัดเลือดด้วยเนี่ย มันราคาขึ้นนะครับทำให้ตัวแท้งบางตัวเนี่ยอาจจะมาอย่างเช่นกากัสมอร์ไฟหลายๆ คนอาจจะบอกว่าเป็นมุนโดนะครับ มุนโดมาแน่เลย มุนโดโหดมากตีไม่เข้าเลย โดนสับแน่ทั้งเซิร์ฟเวอร์ไม่ใช่นะครับ คือจากที่ส่วนตัวผมเนี่ยลองทดสอบมาผมก็คิดว่ามายากครับมุนโดนะ เพราะว่า ตัวของเขาเนี่ยโดนไอเทมตัด heal ครับ ไอเทมตัด heal มันมีหลายตัด heal เลย ไม่ว่าจะเป็นโมเรโล ไม่ว่าจะเป็น Executioner Calling หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ คือเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้คือไอเทมความลับเกมเลยนะผมจะบอกให้ คือตัด heal ตอนนี้มันโกงมากๆครับ และนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้แชมเปี้ยนที่มี sustain ทั้งหมดเนี่ย อย่างเช่นโซรากะ โซนานามิ มุนโด ซิงเกตยังอ่อนอยู่ดีครับ ไม่ว่า meta จะเปลี่ยนไปแค่ไหน อันนี้น่าจะตอบข้อสงสัยใครหลาย ๆ คนได้ใช่ไหม อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ผลลัพธ์จากการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ คือตอนนี้แท้งมาใช่ไหมครับ หมายความว่าคุณไม่สามารถจะเลือกทีมแบบ AD 5 ตัว AP 5 ตัวได้แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าคุณเลือกแท้งมาสัก 1-2 ตัวเนี่ย ก็เล่นยากแล้วใช่ไหมครับ อันนี้แหละครับคือจุดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับ patch นี้ครับ ไม่สามารถเล่นแบบ <laughs> AD 5 ตัวได้แล้ว <laughs> คือคุณต้องจัดสัดส่วนการเลือกตัวให้ดีนะครับทำให้โอกาสชนะของคุณเนี่ยมากขึ้นตั้งแต่ตอน draft เลย จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นั่นแหละครับคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทั้งหมดล่าสุดของเกม League of Legends Wild Rift นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ยังมีรายละเอียดเพิ่มเติมเล็กๆ น้อยๆ อีกนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปอ่านเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Official กันได้เลย ส่วนใครคิดยังไงกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับ ชอบไม่ชอบตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยหรือว่ามาแชร์ข้อมูลกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ดูกันมาจนจบคลิปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เจอกันครับ
อยากเป็นเจ้าของสกินสุดเท่จาก League of Legends Wild Rift ไหม เติมเงินที่ Codashop เลย จ่ายด้วยวิธีไหนก็ได้ที่คุณต้องการ รออะไรอยู่เติมเร็ว